สวัสดีครับวันนี้ โอเคขึ้นอยู่ สวัสดีครับวัน วันนี้เออผมจะมาสอน ทำลิงก์นะครับ ผม ผมขอเอาแบบ อันนึงนะครับ ชื่อช่องผม ถ้าถึงสิบไลค์ผมจะทำแบบนี้ตัดต่อแบบเองทั้งหมด วันละหนึ่งวันละวันละหนึ่งวันเลย ให้พวกเองดูไปยาวเลย อย่าลืมเป็นร้อยนะครับ เราต้องไปหา เกิลใช่ไหม ไปนะ ต้อง ผมก็ต้องทำลิงก์ก่อนนะ แบบนี้ อุ้ย ไปผมจะมาโหลดมาครับ ปุ๊บโอเคสี่สามเก้าเก้า ไม่ต้องคอได้ก็ได้ครับ รอรอรอนะครับรอไว้นะครับ ใครดาวน์โหลดเอาตรงเอาตรงเอาตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะว่า นะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย หาเองกันนะครับ ทุกคนก็ เข้ามา แล้วคุณก็ เข้าไปในแอปนี้เลยครับ นี่สี่สามเก้าเก้าตรงนี้ ผู้เล่นทุกวัย โคตรดีอ่ะ นี่นะครับนี่ไง นี่นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วหา Minecraft พิมพ์ว่า Minecraft ก็เจอเลยนะครับ มีเกมโปรเกมโปรให้ด้วยนะครับ นี่เกมไม่จำกัด อืม โอ้ โห อันนี้คือที่ทำร้านร้านทำความสะอาดบ้านนะครับ มีเกมไม่จำกัด อืม เกม The Sims ฮะ คือสิบฟรี ไม่จริง มันไม่จริงหรอก โหลดก็ได้ครับว่าจะจริงหรือไม่จริง นะ แล้วเรา ต้องหา Minecraft ก่อนลืมไป Minecraft นี่นะครับ Minecraft ผมโหลดมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ ถ้าคุณโหลดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบ คุณลองเข้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ก็จะต้องรอนานนิดนึง อันนี้ไม่ใช่โหมดเบต้าครับ อันธรรมดานี่แหละ แค่นี้นะครับ